ตามพระสังฆรัตนังปนัยตังเอเตนะสายเจนะสวัสติหันตวนาปะก
อันนี้เป็นพระ อ่าเป็นทหารนะครับฝั่งประเทศกัมพูชานะครับคุณผู้ชมครับ
พยถาภาสตะเกกมหานมิยเสปทมัง
นี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินนี่ฝั่ง
ธรรมวรังเตสยนเปียนเปียม
ข้ามฝั่งมาทางนี้เป็นประเทศกัมพูชาแล้วนะครับ
ปรมังตายเอตังปะพุทธรัตนังปนัยตังเอเตนะสายเจนะสวัสติหันตวโรวรัญโยวรโต
เป็นชอแอม International Border นะครับ นี่เป็น ฝั่งทางประเทศ กัมพูชาแล้วนะครับ คุณผู้ชมซึ่งผมเดินผ่านเข้ามานะครับ ก็ ก็มีมาทางฝั่งทางด้านนี้ก็มาเห็นชาวกัมพูชาแล้วนะครับ อ่ะสวัสดีครับ อ่าพูดไทยได้ไหมขออภัยนะพูดไทยได้ไหม
ไทยไม่ได้
อ๋อ English ได้ไหมโอเค คนไหนพูดไทยได้มั่งครับนี่ทหารของกัมพูชาเนาะ อยากพูดพูดไทยได้ไหมผมจะ
ได้ครับได้ครับสวัสดีครับ
ครับอ่าสวัสดีครับ ไอโครงการแบบนี้ที่มีมาใส่บาตรสองประเทศแบบนี้เนี่ยมีมานานไหมมานานหรือยัง
นานแล้วแต่
เคยมีแล้วใช่ไหม
ช่วงโควิด
อ๋ออ๋อหมายความว่าเมื่อก่อนนี้มีมาแล้วแต่ว่าโควิดนี้ไม่มี
ไม่มี ครับครับ
อ๋อเลยมีมานานไหมครับสมัยก่อน
ก็ทุกทุกปี
ทุกปีเลยใช่ไหม
ยกเว้นอ่าช่วงโควิด
อ๋อคือยกเว้นโควิดจะไม่มี
ครับ
ทำบุญตักบาตรสองประเทศก็คือไทย-กัมพูชาจะจัดตรงนี้เลยใช่ไหม
จัดตรงนี้เลยช่องสงาม
อ๋อครับเมื่อก่อนคนเยอะไหม
โอ้เยอะอย่างนี้
เยอะกว่านี้อีกเลยครับโอ้โอเคโอเค
ครับครับเยอะ
อันนี้เป็นทหารอยู่บริเวณนี้เหรอครับหรืออยู่ที่ไหน
เป็น ตชดครับ
ตชดอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
อ๋อฝั่งทางด้านนี้ในภูเขาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
อ๋อเป็นทหารกัมพูชานะครับโอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
อ่าผมคุยกับทางกัมพูชาตอนนี้ผมกำลังไลฟ์สดอยู่พอดีขอบคุณมากครับ <laughs> อันนี้ผมอยู่ฝั่งประเทศกัมพูชานะครับเมื่อสักครู่นี้ ก็คุยกับทางทหารของกัมพูชาที่พูดภาษาไทยได้นะครับคุณผู้ชมครับก็ก็โอ้ดีมากครับคุณคุณผู้ชมบรรยากาศการทำบุญของสองประเทศนะครับทำบุญตักบาตร สองประเทศเลยนะครับคุณผู้ชมครับดูครับบรรยากาศนี่ฝั่งทางด้านนี้ อ่าผมเดินเข้ามาในฝั่งประเทศกัมอ่าผมเดินในบริเวณนี้ได้ไหม
ได้ได้หมดเลยครับ
อ่าเดินได้นะโอเคเอาขอบคุณมากครับเพราะว่าฝั่งประเทศกัมพูชาแล้วเดี๋ยวเดินลงเข้าไปเอาขอบคุณมากครับ อ่าคุณผู้ชมครับ อ่าผมพาทุกท่านเดินเข้ามาในฝั่งของประเทศกัมพูชาเลยนะครับตอนนี้นี่ครับ เป็นบรรยากาศของการรอทำบุญ ใส่บาตรสองประเทศนะครับนนเห็นป้ายโฆษณาเป็นของประเทศอ่ากัมพูชาเลยนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมา ชมมาดูชาวบ้านนะครับที่ ทำบุญตักบาตรนะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่ชาวบ้านของกัมพูชาเขาก็มา ทำบุญใส่บาตรนะครับคุณผู้ชมดู นี่ครับอ๋อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ามารอใส่บาตรนะครับ
ครับครับ
เป็นชาวกัมพูชาใช่ไหมครับ
ครับครับ
มีมีงานแบบนี้บ่อยไหม
มีบ่อยๆตลอดครับหลายปีแล้ว
มีมีโอ้แต่ช่วงโควิดไม่มีใช่ไหมโอ้เป็นยังไงครับรู้สึกอิ่มเอิบใจได้บุญเนาะ
ครับไม่มีครับ ครับ
มีความสุขไหมวันนี้
มีอยู่ครับ
โอ้พี่เขาบอกว่ามีความสุขมากเลยนะครับพี่ชาวกัมพูชาขอบคุณมากครับ อ่าคุณผู้ชม ชาวกัมพูชาเขาพูดภาษาไทยได้นะครับเพราะว่าเขาอยู่ในบริเวณของพรมแดนนะครับหรือว่าด่านช่องสงามนั่นเองสวัสดีครับ วันนี้ได้ทำบุญมีความสุขไหมครับวันนี้ มีความสุขเนาะอันนั้นเตรียมเงินไว้ทำบุญเลยครับ โอ้ดูทำไมเงินใหม่เอี่ยมเลยไหนดูซิดูเงินดูเงินหน่อยเงิน
แลกแลกมาดู
โอ้ทำไมมันใหม่เอี่ยมเลยใหม่กิฟเลย
ปีใหม่ครับ
อ๋อปีใหม่ปีใหม่ก็เลยใช้เงินใหม่เนาะ
เงินใหม่
อันนี้เงินของประเทศกัมพูชาไหนผมขอดูหน่อยครับแบงค์หนึ่งนะครับอ่าอ่าโอเคเอาขอบคุณมากครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเงินของประเทศกัมพูชาใหม่เอี่ยมเลยห้าร้อย ห้าร้อยเรียว ห้าร้อยเรียวนะอ่าโอเคเอาขอบคุณมากครับอ่าโอเค thank you so much โอเคอ่ะขอบคุณครับ อ่าโอเคเอาขอบคุณมากครับ thank you thank thank you very much ขอบคุณครับอ่า ขอเดินชมบรรยากาศในนี้โอเคครับ <laughs> ขอบคุณครับ นี่คุณผู้ชมดูบรรยากาศของสองฝั่งนะครับ พรมแดนไทย-กัมพูชานะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเป็นการทำบุญตักบาตรของสองประเทศนะครับวันนี้เป็นความร่วมมือระหว่างจังหวัดศรีสะเกษกับทางประเทศ กัมพูชานะครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้ ผมยางเข้ามาอยู่ฝั่งประเทศเขมรนะครับพี่น้องครับผ้าทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศของ อาการทำบุญใส่บาตรสองประเทศนะครับคือประเทศ กัมพูชาแล้วก็ประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นบรรยากาศที่โอรู้สึกอิ่มเอิบในการ ร่วมกันทำบุญนะครับระหว่างไทย-กัมพูชานะครับ เอานี่ สำนักข่าว C ซี เอ็น ซี เพิ่นก็มาคือกันนะครับคุณผู้ชมของประเทศกัมพูชานะครับอ่ะ สวัสดีครับ <laughs> คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะครับนี่ นี่บรรยากาศของนักเรียนที่ไหนน้อเนี่ยฮะ นักเรียนทั้งไหนน้อเนี่ย
วิทยาลัยหลวงปู่สวง
โอ้วิทยาลัยหลวงปู่สวงเนาะโอ้เพิ่งกับมาคือกันมาทุกปีบ่ครับถ้าบ่มีโควิด อ๋อโอเคนี่ เป็นน้องๆนักศึกษาของวิทยาลัยหลวงปู่สวงก็มาเช่นกันนะครับเยอะเลยนะครับ โอ้ผมพาพี่น้องนะครับยางเบิง บรรยากาศนะครับของการล่อทำบุญ ใส่บาตรสองประเทศนะครับคือประเทศไทยกับประเทศกัมพูชานะครับ ที่หม่องเพิ่นใส่บาตรนะครับพี่น้องก็อยู่ด่านถาวรช่องสงำตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเอ๊ะผมยางเข้ามาในประเทศกัมพูชาแล้วคลื่นของทูกันยังมีอยู่นะครับคุณผู้ชมครับผมใช้ทูนะครับเน็ต อ่าเน็ตเน็ตอ่าความเป็นเน็ตของทรูนี่ยังมีนะครับอยู่ในประเทศกัมพูชาเลยตอนนี้ผมอยู่ประเทศกัมพูชานะครับหรือว่าประเทศเขมรนะครับเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศของการทำบุญตักบาตรนะครับ พี่น้องครับนี่ สวัสดีครับ อ่าเป็นยังไงบ้างมีพูดไทยได้ไหม
พูดได้นิดหน่อยครับ
อ๋อนี่บรรยากาศวันนี้มีความสุขไหมทำบุญ
ครับ
มีความสุขนะ
ครับครับ
อ่าประจำอยู่ตรงนี้เป็น police เหรอครับ
ครับ
อ๋อเป็น police police ของกัมพูชานะ
ครับ
อ่าโอเคอยู่บริเวณนี้ครับ อ่าขอบคุณมากครับ
ครับสวัส
อ่าคุยคุยกับเอ่ออ่าสบายสวัสดีสวัสดีอ่า
สบายดี
อ่าผมกำลังไลฟ์สดลงเพจอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะราศีสไลยไทยแลนด์โอเคขอบคุณมากครับ นี่คุณผู้ชมเบิงตัวหนังสือเพิ่นเพิ่นเขียนไว้รายการอาหารเครื่องดื่มเพิ่นพูดทั้งหมดมันคาสิโนเนาะใช่ไหมตรงนั้น ใช่ใช่คาสิโนไหมตรงนั้นอ่าคาสิโน
ครับ ลำเฮงคาสิโน
โอ้เริ่มเฮง
อ่าลำเฮงคาสิโน and
เริ่มเฮงคาสิโนนะอ่าเรียกว่ารีสอร์ทนะอ่านี่ ทางนี้เข้าไปประเทศกัมพูชาเลยครับพี่น้องครับอ่าไปกัมพูชาเลยนะ
อันนี้គេហៅจอมច្រក จอม
อ๋อช่องอ่าคนคน
ชอมชอมจอมชอมจอม
คนคนไทยจะเรียกว่าช่องสงำ
បាទ ชองจำ
อ่าคนกัมพูชาเรียกเรียกอะไรนะ
เรียกช่องจำชะงำเหมือนกัน
ชอมชอมสงำเหมือนกันมั้
ครับพี่
อ๋อโอเคคนไทยเรียกว่าด่านช่องสงำนะ
ครับ
ภาษาอังกฤษเขียนว่าอะไรนะโชแอมใช่ไหม English นะโชแอมใช่ไหมโชแอม border
โอเค จอม
จอม
จอม border
อ๋อจอม border จอม
โอเค
border นะ
ครับ English จอม
อ๋อ English จอม
border
border ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือช่องสงำด่านถาวรช่องสงำนะ
yes ครับพี่
กัมพูชาก็เรียกว่าสงำเหรอครับ
ครับ and ที่นี้อันลงเวนดิส
อันลองเวงอันลองเวง province ใช่ไหม
ครับอันลงเวน district
อ๋ออันลองเวง district
อุดมชัย province
อ๋ออุดรอุดรมีชัย province
ครับพี่
อ๋อเมืองเมืองอันลองเวงแล้วก็จังหวัดอุดรมีชัยนะ
โอเค
อ่าเนี่ยพี่เขาเล่าให้ฟังนะครับโอ้เยี่ยมมากเลยพูดไทยได้นะเนี่ยโอ
ได้นิดหน่อ้ยครับ
very good อ่าเดี๋ยว we uh, we speak English นะโอเค
โอเค English
อ่า my name is John uh, what's your name?
uh, my name is พิบเมิน
พิบหมื่น
สุพิบเมิน
สุเพียบหมื่น
ครับ
Are you police a police policeman?
uh, yes.
อ๋อ policeman นะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นตำรวจ
Traffic officer.
อ๋อ officer อ๋อ I see. So how long have you been here? How long have you been Chom border? How many year you staying here?
My I'm stay here from born.
From border?
Yeah, I'm born in district.
Oh, you born you born here?
Yes.
Oh, you born in Alongweng district.
Yes. And uh
Oh, I see, I see. What's your name?
uh Suphimen.
Supimun.
Yes.
Uh, Mister Supimun, how about you? What's your name?
Uh his name is uh, Paul Pierre.
Pon Pia.
Yes.
Uh, Mister Pon Pia.
Yes.
Mm, oh, you look you look handsome. Okay. <laughs> Uh, okay, thank you so much for talking.
Thank you, sir.
Okay.
Yes, yes.
Okay, bye bye.
Okay, thank you, sir.
อ่าขอบคุณครับ อ่าคุณผู้ชมครับผ้าพ่อแม่พี่น้องนะครับยางเบิงบรรยากาศนี่พุ่นเขาไปทั้งพุ่นไปประเทศเขมรไปกัมพูชาแล้วนะครับพี่น้องครับ อ่าทั้งนี้ก็เดี๋ยวผมจะพายางกลับไปทั้งพุ่นแล้วครับจะพายางกลับ ไปบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่ทั้งนี้ก็จะเป็นรถของทั้งประเทศกัมพูชานะครับทะเบียนเพิ่นเบิ่งรถตำรวจนะครับมันก็จะเป็นทะเบียนของกัมพูชาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศ พามาเบิ่งบรรยากาศของทางฝั่งประเทศอ่าเขมรหรือว่าประเทศกัมพูชานะครับพี่น้องอันนี้เบิ่ง เบิ่งรถเพิ่นนะครับเพิ่นเขียนยังเขาอ่านบ่ออกนะครับพี่น้องนี่ เป็นน่าจะเป็นรถทั้งหน่วยงานราชการมีตาสัญลักษณ์สิงห์นะครับพี่น้องครับ นี่นี่เบิ่งป้ายทะเบียนนะครับนี่ผมผมอยู่ฝั่งประเทศกัมพูชานะครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศให้ทั่วๆเลยนะครับมื้อนี้ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับจาก ช่องสะงำนะครับหรือว่า จอมบอร์เดอร์นะครับเป็นภาษาอังกฤษเกินว่าจอมบอร์เดอร์นี่ตำรวจของ police นะครับ police Cambodia police นะครับตำรวจของกัมพูชาเนาะสวัสดีครับ Hello Cambodia Police โอเค <laughs> โอเค ขอบคุณครับ เออนั่นแหละครับตำรวจมันแต่งตัวแบบเท่ smart ขึ้นกันนะครับพี่น้องครับตำรวจทั้ง ฝั่งประเทศกัมพูชานะครับพี่น้อง ก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับบรรยากาศนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้บรรยากาศมื้อนี้ถือว่า บรรยากาศดีนะครับได้ร่วมกันทำบุญนะครับเอาละครับพี่น้องครับผมกสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิงแค่นี้แหละครับคุณผู้ชมครับก็ ขอบคุณอาคนนี้เพิ่นกระต่ายน้อยงานอะไรครับงานทำบุญ ตักบาตรสองประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ